อุ๊ย
อันนี้เหมือนในหนังเลยนี่ยิงเปิดทางจริงๆนะฮะเป็นภาพเหตุการณ์ขณะคนร้ายนั้นใช้อาวุธปืนยิงใส่ตำรวจ3นัด
ค่ะ
ที่ด่านตรวจบริเวณซอยแถวดอนใกล้โรงงานเก่าตำบลน้ำคอกอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับก่อนจะขับรถเก๋งสีเทาหลบหนีไปเห็นตามภาพเนี่ยแหละเจ้าหน้าที่สายตรวจ20สภ.เมืองระยองก็ขี่มอเตอร์ไซค์2คันแล้วก็เอารถเนี่ยออกไล่ล่าคนร้ายจับกุมได้1คนนะฮะขณะกำลังกระโดดลงจากรถส่วนอีก2คนก็ถูกคุมตัวที่บริเวณวัดปากป่าอำเภอบ้านค่ายจากการตรวจค้นรถเก๋งของผู้ต้องหาเนี่ยไปเจออาวุธปืนขนาด9มิลลิเมตรจำนวน2กระบอกพร้อมกับกระสุนแล้วก็ยาบ้ากว่า200เม็ดรวมถึงอุปกรณ์การเสพนะฮะตำรวจก็เลยรวบรวมยึดไว้เป็นหลักฐานครับ
4-5 นัด
ไอ้น้องใครยิงรถตำรวจมะ
ผมหมอบเดียวเลย
ใครยิงมะ
ผมหมอบไปตอนที่อยู่น้ำคอกอ่ะ
เออมึงรู้ว่าใครยิงอ่ะ ฮะใครยิง
ก็เห็นที่เขาหยิบปืนกัน
เขาว่าใครคนไหนไอ้อ้วนหรือใคร
ไม่
ฮะ
น่าจะอีกคนนึงอะพี่ที่เขาหนีอะ
คนหนึ่งที่
จากเหตุการณ์นี้ครับไม่มีตำรวจคนใดหรือว่าคนร้ายได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะฮะมีเพียงรถมอเตอร์ไซค์ของสายตรวจเสียหายเล็กน้อย1คันขณะที่รถเก๋งของคนร้ายก็เจอรอยกระสุนที่กระจกเกิดจากการที่คนร้ายเนี่ยเป็นคนยิงปืนจากในรถแล้วทะลุออกมานะฮะเบื้องต้นตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมเพื่อรวบรวมหลักฐานมาประกอบสำนวนคดีผู้ต้องหาทั้ง3คนถูกควบคุมตัวไปที่สภ.เมืองระยองสอบสวนแล้วก็เตรียมที่จะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีต่อไปครับ
ค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ